วิธีใช้ยาเม็ดคุมกำเนิด ยาเม็ดคุมกำเนิดใช้อย่างไร 1. ยาคุมฉุกเฉิน วิธีการกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉินที่ถูกต้องคือ ต้องกินเม็ดแรกให้เร็วที่สุด ภายหลังมีเพศสัมพันธ์แบบที่ไม่ได้ป้องกัน ซึ่งควรกินภายใน 72 ชั่วโมง และกินเม็ดที่ 2 หลังจากเม็ดที่ 1 ภายใน 12 ชั่วโมง และไม่แนะนำให้กินเกิน 4 เม็ดหรือ 2 กล่องต่อเดือน ทั้งนี้สามารถกินยาคุมฉุกเฉิน 2 เม็ดพร้อมกันในครั้งเดียวได้จากการแบ่งกินเป็น 2 ครั้ง แต่อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ง่ายขึ้น 2. ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวม
รับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวัน วันละ 1 เม็ด จนหมดแผงแล้วขึ้นแผงใหม่ต่อเนื่องกันไป ช่วงที่รับประทานเม็ดแป้งไปประมาณ 1-3 วัน จะเริ่มมีประจำเดือนมา 3. ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยว รับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวัน วันละ 1 เม็ด จนหมดแผงแล้วหยุด 7 วัน ก่อนเริ่มแผงใหม่หลังหยุดรับประทาน 1-3 วัน จะเริ่มมีประจำเดือน